ครับ ชะโดนะครับ หมดแล้ว นี่โดดโชว์ด้วย โดดโชว์ด้วย โดดโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยว
ถอนยากนะ
เอาพี่ ช้อนเองหรือว่าไง
ช้อนให้พี่
โชว์ด้วย
ช้อนยากนะ
หัวหรือหาง
ต้องช้อนหางเลย ลูกมันตามมา
โอ้ย
หลุด
เอ้า
ว่าแล้วติดคาง
โอ้ย
มันติดคาง
หลุด เสียดายมากนะครับจะเข้าสวิงอยู่แล้วเชียว โอ้ย ไม่เป็นไรเอาไหม โดนแล้วครับลูกคอกนะครับ โดนแล้วโดนแล้ว จากที่ตามมานะครับ
เนี่ย ตัวใหญ่เลยเจ๊ตัวใหญ่เลย นี่
ครับครับดู
จะไม่ขึ้นเลยเนี่ยดูดิ ที่สองเนี่ย
ครับ
ยังไม่ขึ้นเลย
งัดไม่ขึ้นนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
พี่อย่าให้หย่อนนะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้เลย
ทำไมไม่ขึ้น
ใหญ่ดิ
โอ้ใช้ได้เลยโอ้ย
ขึ้นได้ดิ
มาแล้วครับ
เอาเกี่ยวมุมปาก
ให้ผมตักบอกนะพร้อมนะ
เดี๋ยวก่อน
นี่ครับ เอ้ย ครับ ในที่สุดก็ทำได้นะครับ โดเขื่อนศรีนะครับ
ประมาณ5 โลนะครับ
ดูตอนแรกเหมือนจะเล็กๆนะครับ ประมาณ 4-5 โลได้ครับตัวนี้ครับ นี่ดูคนตกได้นะครับ
ชั่งกิโลเลยเดี๋ยวนี้เอาตาชั่งมาลองดู
ชะโดชะโด โดนจนได้ เลย ดิ้นดิ้นดิ้น ระวังเบ็ดนะพี่
ไม่เป็นไรอยู่ไกลกันไม่เป็นไร
ตัวนี้มันระวังมันเด้งเองไง นั่นมา เอาเดี๋ยว โอ้โหลายสวยจริงๆ โอเค
ทำได้ไง หนักเลยวะ